สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องครอบครัวหรรษากันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ พี่ปิ่นก็จะมารีวิวขนมอีกแล้ว เป็นขนมที่เราก็รู้จักแต่บางคนก็ไม่รู้จักนะคะ <laughs> นี่ เดี๋ยวมารีวิวขนมว่าสิ่งที่เราจะกินโชว์นั่นคือป๊อแปะ อันนี้เป็นสีแดงเลยนะคะ สีแดงป๊อแปะสีแดง แล้วก็มีป๊อแปะสีเขียวด้วย นี่ป๊อแปะสีเขียวด้วย มีเยลลี่ลูกกระตานั่นเองโบ ตาโบตึง ตึง <laughs> เนี่ย อันนี้มีกอยอนะคะมา
อย.ลูกไม่ใช่กย
อ๋อค่ะ มีอะไร
อย
มีออยนะคะ <laughs> ไม่ใช่มีกอยอ <laughs> นี
อยองค์การอาหารและยารับรอง
่ <laughs> กอยอ
อันนั้นมันกย15ยาตากันอยู่
<laughs> นี่ แล้วก็เยลลี่องุ่นนั่นเองนะคะ เรามีผู้ช่วยนะคะ เดี๋ยวจะให้หยิบนู่นหยิบนี่ให้นะคะ เป็นผู้ช่วยนะคะ อันแรกเอาป๊อแปะ เอาป๊อแปะก่อนค่ะ ผู้ช่วย
ลูกไปหยิบเองเลย
มันมีที่แกะอยู่แล้ว <laughs> ลืมไปมันมีที่แกะ ต้องแกะดีๆนะ กระฉูดมาตลบให้ ทุกคน โอ้ข้างใน โอ๊ย เหมือนมันปาร์ตี้อยู่ในปากเลย ทุกคนรสแอปเปิ้ลเขียว หาซื้อได้ พี่ ร้านทั่วไปเลยนะคะ มันไม่รู้ว่ามีขาย ที่ไหนบ้างอ่ะ แต่ไปซื้อที่ ตลาด
คุณเห็นแม่แกะไหมลูก
อร่อยมากทุกคน ไม่เห็นหรอ ได้ยินเสียงไหมทุกคน ได้ยินเสียงไหม <laughs> มันดีดอ่ะ <laughs> มันไม่ออกมาทุกคน กลัวกระเด็นอ่ะทุกคน <laughs> ต่อไปเป็นป๊อปแปะสีแดง เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด อุ้ยทุกคนสีเหมือนโคลาเลย เห็นไหมทุกคนนะ รสโคลา จี๊ดจ๊าดมาก <laughs> ได้ยินไหมอ่ะ ถ้าได้ยิน พิมพ์มานะคะ ถ้าไม่ได้ยินก็พิมพ์มา ปรับเสียงเอาก็แล้ว ฮ่า <laughs> ติดปากพี่ปิ่นด้วย น้ำลายย้อยแล้วทุกคน เอามาให้หมดเลยสอง เอามาให้หมดเลย
อะไรเป็นแม่
นี่คือผู้ช่วยนะคะ นี่ผู้ช่วย เข้ากล้องมาแล้วค่ะ <laughs> ตอนแรก นี่ผู้ช่วย
ไม่ช่วยอะไรนะแม่จะมากินขนมมั่งไง
ผู้ช่วยมาหยิบขนมนะคะ ผู้ช่วย ผู้ช่วย ผู้ช่วยมากินขนม นี่ผู้ช่วยนั่งอยู่ โอ้ยแสงจ้ามากเลยทุกคน
สว่างสว่างดีกว่า
อะไรนะ
สว่างสว่างดีกว่า
สว่างสว่าง
1 2 3 4
เอาให้เรียบทุกคน อย่าให้เหลือสักเม็ด <laughs> อร่อยมากเลยทุกคนลองไปหาซื้อกันดูนะคะ หมดไปแล้วอีกซอง อันต่อไปจะเป็นเยลลี่องุ่นค่ะ มันจะบีบๆออกมา เด็กควร เด็กควรบริ หนังสือตัวนี้ตัวหนังสือนะคะ อ่านไม่ออกเลยอ่ะ <laughs> มันแบนมากเลย โอเค เด็กควรบริโภคแต่น้อยนะคะ บริโภคคือกินนะคะ กินกินกินแต่อย่ากินน้อยนะคะ1 ปีกินที เฮ้ย <laughs> หนึ่งอาทิตย์ก็พอนะคะ พี่ <laughs> ปิ่นกินบ่อย โอ้นั่งแบบว่า
บริโภคแต่น้อยกินให้มันน้อยๆอย่ากินเยอะบอก
ว้าย แป๊บเดียว <laughs> เดี๋ยวออกมาแล้วเป็นแผ่นแบบนี้ โอ้ เกือบหก ดึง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  อร่อยมากเลยนะทุกคนในเซเว่นก็มีอันแบบนี้ อร่อย <laughs> อร่อยมากเลยทุกคน เสียงขนมข้างหลัง <laughs> ต่อไปเป็นเยลลี่ลูกตา โอ้ย ผู้ช่วยแกะให้หน่อย
แกะอะไร
แกะเยลลี่
เอ้าแม่จะแกะเป็นนะแม่ไม่เคยกิน
เนี่ยแกะมาแล้วคือมือหนูเหนียว
ไหน
ผู้ช่วยแกะให้
แกะไม่เป็น
<laughs>
<laughs> อ๋อเนี่ยได้ละ
โอ้ยทุกคน มันแบ่งเป็นสองอันอะ มันไม่มีไส้อะ ไว้ <laughs> นี่ทุกคน ครึ่งหนึ่ง ออกมาเป็นหนึบๆเลย เดี๋ยวเราเอาอีกครึ่งหนึ่งออกมา หนึบเอามาแปะกันเลย นี่ทุกคนหนึบหนึบเลยเจ้า นี่ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ มันไม่มีไส้มันเอาแยกออกจากกันด้วย ตึม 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 ทุกคน มันเหมือนรสแตงโมเลยอะที่สีแดงๆอะ อร่อยมากเลยทุกคน ไส้มันไม่มีไส้ <laughs> ไม่มีไส้กินไปละข้างไหน งับ <laughs> อยู่เยอะมาก ดู รูปร่าง <laughs> อยู่ไม่รอด เดี๋ยวเราจะกินตรงสีดำมันนะคะ สีดำหายไปหมดแล้ว อร่อยอ่ะ เดี๋ยวพี่ปิ่นไปล้างมือแป๊บนึงนะคะ ผู้ช่วยมาหยุดให้หน่อย
ก็จะกดค้างไว้เลยลูก
มือเหนียวมากเลยตอนนี้
กดค้างตรงนี้ใช่ไหม
ติดกัน ใช่ โอเคนะคะพี่ปิ่นก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะคะมือไม่เหนียวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวขนมของผู้ช่วย เรียกสั้นๆว่า ย่างเขากิน ไปเลยไปเลยไปเลย ดี เดี๋ยวเราจะไป แย่งขนมของผู้ช่วยนะคะ ไปเลย ผู้ช่วยมีอะไรกินบ้าง ผู้ช่วย
ผู้ช่วยกินขนมอะไรนะเขาเรียก
โรตีกรอบ
อันเนี้ย ขนมอันนี้
ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาเลยนะคะ นี่ให้ดูหน้าตาขนม นี่หน้าตาผู้ช่วยนะคะ
<laughs> หน้าตาผู้ช่วยเลยนี่นะคะเป็น ทีละอย่างทีละอย่าง อันนี้ขนมอะไรเนี่ยอันน
โอ้ไส้กรอกเต็มเลย
ี้คือขนม เขาเรียกอะไรอ่ะ
นึกนาน
อะไรนะ
โรตีกรอบ
โรตีกรอบโรตีกรอบ
หนูพูดกี่ครั้งแล้ว
แม่ลืม อ่ะเดี๋ยวเนี่ยมันเป็นถุงแบบนี้นะคะ
เอาแช่น้ำมา
อันนี้กาแฟมามี
ค่ะขยับหน่อย เดี๋ยวหนูไป เอาจานมาลอง
เอามาให้แม่หน่อย เอาจานหน่อยลูกไม่ใช่ถ้วย
เอ็นจอย
เอาจานเอาจานอันนั้นเขาเรียกถ้วยลูก งั้นจานแบนๆก็ได้ไหน โอเค อันนี้แทน โรตีนะคะโรตีกรอบนะคะ อันนี้ที่ขายอยู่ก็กี่บาทเดี๋ยวมีขายตั้งแต่10 บาท15 บาทนะคะแล้วแต่ร้านนะคะโอ้ย เอามาอะไรเบ้งขนาดนี้ กรอบนะคะอร่อย
แม่อย่าเพิ่งนี่เตะ เท่าหน้าแม่เลย
อร่อยมาก
เอ็นจอย
จริงๆแม่แนะนำให้ทานอาหารที่มันมีประโยชน์นะคะที่น้องปิ่นแนะนำ รีวิวไปไม่ค่อยชอบไม่ค่อยเห็นด้วยนะ คือทานได้นะคะนานๆทานนะคะขนมแบบพวกนั้น
1 ปีทานค่ะแนะนำ
<laughs> 1ปีทาน 1ครั้ง <laughs> โหดไปไหมลูก อันที่หนึ่งเดือนก็ได้1
หนึ่ง
เดือนทาน1ครั้ง <laughs> ได้อนุญาตนะคะ1 ปี1 เดือน1ครั้งก็ปีหนึ่งก็12 ครั้ง กินแบบแม่เนี่ยกินแบบแม่เนี่ยอันเนี้ยได้คุณค่าสารอาหาร่
นี
นะคะ
ไส้กรอก
อันนั้นก็เรียกขนมอะไรลูกนะ
ซอสไม่รู้มันเหมือนโรตีเลย เดี๋ยวเราจะผ่าเป็นพิซซ่าเลยนะคะ
อันนั้นก็คือพิซซ่าหรือน้ำพิซซ่านะคะ
พิซซ่ามันต้องใหญ่ๆ
ก็พิซซ่าไม่ใหญ่มาก
กี่บาทนี่
กี่บาท25 บาทไหม
อันนี้15 บาทนะ
ไม่ใช่25
นี่15
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่15ค่ะอันหลังค่ะ
อ๋อ
20หรือ25นี่แหละลูก
00 บาท 00 0 บาท
อันนี้เลขอะไร
15/00
ไม่ใช่25 บาทไหมอ่ะ
ไม่ใช่
เพราะของแม่เขาบอกว่า40เท่าไหร่อ่ะ ของแม่ของน้องเป็น41 บาทของแม่กี่บาท
นี่เดี๋ยวเราจะหั่นเป็นพิซซ่าเลยนะคะ
ให้ดูยังไง มาแบบนี้เลย นะคะอันนี้คือพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าเนี่ยกินแบบนี้โอเคได้
ดูนิ้วตัวเอง อร่อยมากเลยค่ะ
แม่ให้ทานแม่ซื้อให้ทานแบบนี้ลูกแต่ถ้าเป็นลูกอมขนมนี่แม่ไม่ค่อยโอเคแม่ไม่ค่อยอยากให้ทาน ไม่ค่อยมีประโยชน์
นี่เดี๋ยวเราจะทำเป็นพิซซ่าเล็ก เละเลย
แต่ว่าอันนี้ของแม่กรอบหวานดีนะแม่ว่าอร่อย
แม่
อืม
เก่งใจ
เอาเลยไหม ไหนแม่ชิมมั้งไม่เห็นแบ่งแม่เลย พิซซ่าเนี่ยมาแย่งแม่กินนะเนี่ยแม่เป็นคนเลือกเป็นคนซื้อมานะตอนแม่ซื้อตอนให้แม่ให้เลือกนี่แม่เอาอะไรขนมมีประโยชน์ไปเอาแต่ลูกอมมากิน อาหารอะไรลูกหั่น
เอาแม่หั่นตรงไหน
อ้าวตกลงแย่งแม่
นี่ทุกคนหน้าพิซซ่า อร่อย
อร่อยมากอร่อยอันนี้แม่ชิมหน่อย ใช้ได้ใช้ได้ ซื้อแบบนี้กินได้ลูกซื้อแบบนี้อนุญาต
Enjoy
ถ้าแบบนี้เนี่ยซื้อให้กินค่ะถ้าเป็นลูกอมแม่ไม่อยากให้กินนะคะกินแล้วฟันหลอ
20 นาทีแล้วค่ะ
อ้าวเยอะไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลาได้แล้วอย่าเยอะนาน
อันนี้นะขอกินโชว์อีกนิดนึง นี่ พูดเลยมีปูอัด
อร่อยลูกอร่อยเออใช่อันนี้อร่อย
มีปูอัดด้วยมีปูอัดด้วย มีปูอัดต้องจับไว้นี่ปูอัด
อร่อยมากแบบนี้ ข้างหลังบ้านเรา <laughs> ลุกอยู่นั่นนะ
อร่อย อร่อยมาก เกรดเอจ้า เกิดอะไรขึ้น
มันจะล้มคว่ำ เราต้องไหล <laughs> ไม่ให้มันหล่นกล่อง ไม่ให้มันลนกล้องเอาเยอะเยอะเยอะตลกละตลกละ แล้วทำไมลูกไม่เอาขาตั้งกล้องมา เออนี่อร่อยนี่อร่อยมากเลยอร่อยมากๆเลยนะคะเนี่ย เขาเรียกอะไรนะพิซซ่า พิซซ่าหน้าอะไรไม่รู้หน้า
พิซซ่าหน้าคาโบนารีเอาปูอันมา
<laughs> น้องปีนหนีแม่จะเข้าปากแม่อยู่นะ
อืม
อร่อย ตำด้วยกาแฟ อร่อยสุดๆไปเลย
ยัดเข้าไป
รู้สึกว่าอันนี้จะอร่อยกว่าอันนี้แต่อันนี้มันกรอบหวาน
อืม
แต่อันนี้ก็อร่อยอร่อยมากเลยอันนี้
จะยกทั้งอันเลย
<laughs> อร่อยลูกอร่อยมากมากอร่อย
เสียวมือจัง
พิซซ่าหน้าอะไรนะอันนี้มันน่าจะเป็นหน้า
คาโบเลนี
ระวังระวังมือด้วย
เกือบไปนะคะ
เดี๋ยวก็กินนิ้วต้องปิ่น <laughs> ให้หิวมาจะกินนิ้วต้องปิ่นแทน มันเป็นระวังนิ้วหายนะลูก <laughs> กินได้กิน
อยู่ในท้องแม่
เออแม่อยู่ในท้องลูกสิก็ลูกเข้าปากลูกอะ
อืม อันนี้อร่อยกว่าเลยอะ
มันเอาอะไรกับของน้องซื้อมาใช่ไหม นั่นแหละ เวลาให้เลือกดูต้องเอาดูอันที่มันดูมีประโยชน์อร่อย
ถ้าเลือกแบบนี้นะ ตอนแรกแม่บอกว่าจะจ่ายให้หนูเลือกอันนี้เป็น10 อันแล้วถ้ารู้แบบนี้ อร่อยมากเลยทุกคน กลับไปซื้อไม่ได้แล้วกลับบ้านมาแล้ว
มาแย่งของแม่ทาน
อืม อืม
หวงแล้วนะหวงแล้วนะหวงแล้วนะ <laughs> แย่งกันกินแล้วแย่งกินแล้ว มันไม่ให้หนูเลือกเองว่าหนูจะเอาอะไรหนูไม่เอาเองไม่แย่งแม่กินหรอ เด็กคนนี้ แย่งหมาแล้วติดเชื้อหมามาเนี่ยอร่อยนะอร่อยมากๆเลยค่ะ
กินสองอันเลยไม่ให้แม่แล้วหมดใจแล้ว
ไม่แย่งกินหรอกอ่ะให้กิน
อร่อย
เกลี้ยงเลยหมดแล้ว
เอ็นใจ เราค่อยดูหน่อย
หมดแล้วเหลือแต่โรตีกรอบโรตีกรอบก็อร่อยนะน้องกินลองดูไหม อร่อยอร่อยเหมือนกันโรตีกรอบ
เราเคยกินแล้วเรียน
ร้อยร้อย
โอเค สำหรับวันนี้ช่องมาทำตามด้วย สำหรับวันนี้ช่องครอบครัวหรรษาขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ต้องฝึกครอบครัวหรรษา
<laughs> อ่า
โอเค บ๊ายบาย